ครับสำหรับคติพบในการทำงานของกระผมนะครับเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ยึดมั่นในความยุติธรรมครับ
ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ครับสวัสดีครับผมพันตำรวจโทสิทธิโชค สิทธิโสภณ รองผู้กำกับการสืบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองอ่างทองครับครับผมก็ผมในฐานะนะครับที่เป็นข้าราชการนะครับในฐานะของข้าราชการตำรวจเนี่ยผมก็มีความความภาคภูมิใจนะครับในการที่ปฏิบัติหน้าที่นะครับเพราะว่าผมถือว่าผมเป็น ข้าราชการตำรวจที่อยู่ภายใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารของรัชเกล้ารัชกาลที่สิบครับครับในส่วนผลการปฏิบัติงานนะครับที่ดีเด่นนะครับก็คือว่า ภายใต้การนำของท่าน ผู้บังคับการนะครับท่านพลตำรวจตรีไพศาล พุทธจำรูญเนี่ยครับท่านก็ได้ นำนะครับยุทธการนะครับในส่วนของอ่างทองสยบมารณตอนนี้นะครับบุคคลที่ สร้างปัญหานะครับในเรื่องของในคดีอุกฉกรรจ์นะครับ ก็เราก็ได้ดำเนินการนะครับเราสังเกตว่า ในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับก็จะไม่มีกลุ่มแก๊งนะครับมาสร้างข่าวนะครับในเรื่องของคดีอุกฉกรรจ์หรือก่อความเดือดร้อนให้กับ พี่น้องประชาชนนะครับผม แล้วก็เป็นในเรื่องของการขันอาสานะครับผมก็ทำหน้าที่นะครับในส่วนของวิทยากรเข้าไปให้ความรู้ในสถานศึกษานะครับยกตัวอย่างเช่นโรงเรียนวัดชัยมงคลนะครับแล้วก็ วิทยาลัยเทคนิคนะครับอ่างทอง แล้วก็ โรงเรียนอ่างทองปัทมโรจน์นะครับแล้วก็ชาวบ้านในชุมชนหมู่ห้านะครับตำบลบ้านอิฐเนี่ยนะครับก็มีนักเรียนนักศึกษาเยาวชนแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยร่วมโครงการกับเรานะครับก็ประมาณ สองพัน กว่าคนครับผม ครับผมก็ในส่วนของการครองคนนะครับก็คือภายใต้การทำงานนะครับงานสืบสวน นะครับผมมีผู้ใต้บังคับบัญชานะครับผมในการประพฤติตนปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างนะครับให้กับผู้ใต้บังคับบัญชานะฮะก็ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับผมแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ที่ผมถือว่ามีความสำคัญอย่างมากๆก็คือในเรื่องของการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับผู้ใต้บังคับบัญชาครับแล้วก็การสร้างความสามัคคีในหน่วยงานนะครับผมผมแสดงให้ผู้ใต้บังคับบัญชาของผมได้เห็นว่าผมมีความเสียสละในการปฏิบัติหน้าที่นะครับถ้ามองจริงๆอย่างที่ผมบอกว่าผมขันอาสาเป็นพิธีกร นะครับในเรื่องของโครงการไซเบอร์วัคซีนนะครับก็ทำให้ผู้ใต้บังคับบัญชาเห็นว่าการที่เราเป็นข้าราชการตำรวจเราต้องมีความเสียสละนะครับเสียสละเพื่ออะไรครับเพื่อให้ในส่วนของชุมชนในส่วนของตำบลหมู่บ้านนะครับสังคมเกิดความปกติสุข
ข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี